ก็สำหรับซีรีส์ Player ไม่อาจห้ามรักเราได้รับ แรงบันดาลใจมาจากนิยายอะนะคะที่เป็นเล่มหนังสือซึ่งเป็นนิยายที่มีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าในตัวนิยายเองอะก็ได้รับความสนใจมาค่อนข้างนานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีใครหยิบเอามาทำเป็นซีรีส์หรืออะไรเงี้ยเราก็มีการพูดคุยกับคุณนักเขียนแล้วก็ได้หยิบนิยายเรื่องนี้มาทำเป็นซีรีส์ค่ะ
ความน่าสนใจของมันคืออะไรครับ
ในเรื่องน่ะมีครบรสทั้งมีกลิ่นอายของความรักความสนุกสนานความน่าติดตามความขบขันมีดราม่าด้วยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย เป็นจุดเริ่มต้นของการหยิบนิยายเรื่องนี้ขึ้นมาทำเป็นซีรีส์
อืม มันแตกต่างไงบ้างคะกับนิยายกับ ที่ทำซีรีส์
ตัวเล่มนิยายอ่ะเนื้อหาอาจจะไม่ได้เยอะ มากเท่าซีรีส์เรามีการเพิ่มอะไรเข้าไปบางอย่างให้มีความน่าติดตามมากขึ้นมีความสนุกมากขึ้นเรามีการพูดคุยกับทีมเขียนบทแล้วก็ผู้กำกับในการเพิ่มเนื้อหาเข้าไปค่ะ
อย่างตอนที่เราอ่านตรงไหนมันคือตกเราให้เรารู้สึกว่าเราอยากหยิบเรื่องนี้มาถ่ายทอดเป็นซีรีส์ผ่านหน้าจอ
เอ เป็นซีรีส์ที่ถ่ายทอดจากตัวละครทั้งสองตัวบางเรื่องอ่ะดำเนินด้วยตัวละครเพียงตัวเดียวจากมุมมองเดียวแต่ว่าของเรื่อง Player อ่ะมันช่วงแรกอาจจะเป็นตัวละครหลักหนึ่งคนถ่ายทอดเรื่องราวออกมาเสร็จพอผ่านไปสักพักเราก็จะได้เห็นมุมมองจากตัวละครอีกตัวหนึ่งด้วยคือไม่ได้ถ่ายทอดผ่านตัวละครแค่ตัวเดียวแล้วก็ ไม่เพียงแค่คู่หลักอะค่ะบรรยากาศรายล้อมทั้งหมดในเรื่องจะพาให้เรารู้สึกสนุกแล้วก็น่าติดตามเรื่องราวไปจนตลอดจนจบเรื่อง
ทำไมถึงต้องเป็นกับคู่ นี้
เนื่องจาก character ในตัว <laughs> ซีรีส์ จริงๆน้องค่อนข้างตรง character
Character ค่อนข้างชัดมากนะคะ
ใช่ใช่
จริงๆค่ะ
ถ้าใครที่มีโอกาสได้อ่านตัวนิยายอะนะคะก็จะทราบว่าตัวนางเอกที่ชื่อพี่พลอยเนี่ยเป็น ดารานางร้ายที่มีความเป็นแฟชั่นค่อนข้างสูง ซึ่งตัวน้องไอก็ตอบตรงนั้นอยู่แล้ว ค่อนข้างตรง character มาก
ตัวหอมด้วยไหม
ตัวหอมใช่ใช่ตัวหอมค่ะ เจอกันครั้งแรกคือน้องมาพร้อมกลิ่นหอมอยู่แล้วด้วย กับในนิยายก็เป็นแบบนั้น แล้วก็ตัวละครปันที่เป็นคู่กัน ก็มีความสดใสน่ารัก มีความฉลาด แล้วก็มีความมั่นใจ ซึ่งจริงน้องมี่ก็ตามที่เห็นเลยค่ะ จริงๆ cast มากับตัวบทละครค่อนข้างตรงกันค่ะ ใช่
อ่ะคู่นี้
คู่นี้เหรอคะ
คู่รองเองก็เป็นสีสันของเรื่องนี้ จริงๆ อยากให้ติดตาม เพราะว่าก็มีความแก่นแก้วใดๆสองคนนี้ก็เหมาะกับบทที่ตัวเองได้รับเช่นกัน เจก็มีความ cool ๆเป็นในเรื่องจะเป็นดาราที่เป็นระดับเอเชีย ซึ่งก็น้องก็เหมาะสมนะคะ ไม่น่ามีใครอยากโต้แย้งอะไร ส่วนปรางที่เป็นคู่เขาก็ตามบทในเรื่องก็ค่อนข้างเหมาะสม ลักษณะส่วนตัวหรือว่าลุคภายนอกค่อนข้างตรงกับตัวละครทั้ง4ตัวอยู่แล้วค่ะใช่
อ่ะขยับมาที่คู่แรกอ่ะไอ
มาตรงกลางเลยลูก
ตรงกลางหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
เราเห็น
เอาตัวหอมนะลูก
ค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างพออ่าน
ค่ะ
character แล้วมันตรงกับไอยังไงบ้าง
คือรู้สึกว่า character พี่พลอยอะตรงกับตัวเราในหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน คือภายนอกก่อนเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ห่างจากตัวเรามาก ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวหรือว่าสิ่งที่เขาชอบ สิ่งที่เขาเป็น ส่วนข้างในของเขาอะเราก็ต้องมาศึกษาแล้วก็ follow ตาม character ของตัวละคร ซึ่งตอนที่อ่านอะเรารับเล่นเรื่องนี้จาก character พี่พลอยค่ะ ยังไม่ได้อ่านทั้งหมดเรื่อง แต่เรารู้สึกว่าเป็น character ที่น่าสนใจ และเป็น character ที่ใหม่แล้วเรายังไม่เคยได้แสดง
จริงๆพอที่เขาทักว่าตัวหอมมาหอมจริงไหม
หนูใช้เดือน
ดมไปหมดเลย
ลองดม
เออเออเออ
มาใกล้ๆ
เดี๋ยวหนูดมให้เดี๋ยวหนูดมให้
เออ
อ่ะ
ไอมี
มิมี่เป็นไงบ้างคะ
ก็เมื่อกี้ขอตอบของพี่พลอยก่อนว่าตัวหอมจริงไหมคือจริงค่ะเขามีเทคนิคการฉีดน้ำหอมด้วยนะคะ
โอ้
หอมจนหนูต้องถามว่าฉีดยังไงเขาก็บอกว่าฉันไม่ได้ฉีดชุดชุดชุดฉันฉีดชุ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 ด
คือฉี่หรืออาบ
เปลือง
ใช
อาบค่ะ เปลืองมากต่อเดือน
่
character มันจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะของมี่นะคะก็รับบทเป็นปันค่ะซึ่งจะเป็น graphic design นะคะที่มีความมั่นใจมีความซุกซนเนาะเป็นน้องคนเล็กแล้วก็รู้สึกว่าในเรื่องอะค่ะเขาจะต้องมาหาบางอย่างจากพี่พลอยแล้วก็แบบว่าเป็นความรักที่เกิดขึ้นระหว่างการเล่นเกมก็จะมีการแบบชิงไหวชิงพริบกันนะคะแต่โทนเรื่องเนี่ยก็จะมาใน mood ของ romantic comedy
ใช่ แต่ก็จะมีความดราม่าเข้ามาเล็กๆเหมือนอย่างที่พี่เดียบอกคือตอนแรกมันจะเป็นการเล่าเรื่องมุมมองของปัน
ค่ะ อืม ของปัน
ส่วนใน part หลังจะเป็นการเล่าเรื่องผ่านในมุมของเรา ก็คือเหมือนเป็นการเล่นเกมกันไปเล่นเกมกันมาของสองตัวละครพวกเราอะค่ะ
อันนี้คือแบ่งคนละสมมติถ้ามี12 EP ก็คือคนละ6 EP ครับถ่ายทอดแต่ละมุมแบบ
เป็นการเกลี่ย
เกลี่ยประมาณนั้นนะคะคือ
ใช่อาจจะมีสลับบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สลับไปสลับมาเป็นการเล่าเพื่อให้สนุกขึ้นไม่ได้แบ่งแบบชึบขนาดนั้นแต่ว่า
อ่าไม่ค่อย
จะเป็นการเล่าเหมือนแบบเป็น mood ของตัวปันก่อน
มุมมอง
แล้วก็จะเป็นมุมมองของตัวเราว่าทำไมเราถึงได้เป็นแบบนี้ แล้วทำไมตัวเขาถึงได้เป็นแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ให้ฝากว่าคู่เรามันน่าติดตามยังไง
คู่เราน่าติดตามมากค่ะ เพราะว่ามันสนุกตั้งแต่ตอนแรกเลยสนุกตั้งแต่ตอนที่เขามาแบบใน teaser เนาะสนุกตั้งแต่ตอนที่เขามาเมาอยู่ที่ห้องเราแบบตื่นมาไม่รู้เรื่องอันนั้นก็สนุกแล้วแล้วคราวนี้มันก็จะเป็นการแบบเราก็จะเล่นไปกับเขาเล่นเกมไปกับเขาในช่วงแรก
ใช่ ใช่ค่ะคือเหมือนกับตัวปันเนี่ยเขาก็จะคิดว่าพี่พลอยอะเป็นเหยื่อของเขาแน่ๆค่ะแล้วก็แบบว่ามีความมั่นใจไปสูงที่จะไปอ่อยพี่พลอยเพื่อที่จะล้วงความลับบางอย่างใช่ไหมคะแต่พอหลังๆความจริงก็จะเริ่มค่อยๆเปิดเผยขึ้นมาความสนุกมันก็เลยจะเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะถัดมาเกสกับหนิง
หนิงหนิงค่ะ
อ่ะขึ้นมาจ้ะ
ของเราก็จะ
อ่ะมาหนูขยับไปตรงกลางเลยลูก
ได้ค่ะของคู่เรานะคะก็จะเป็นคู่รักกันแล้วเราก็ไม่ได้เล่นเกม
ขยับมาตรงกลางมองกลางก่อนลูกแป๊บนึง ของคนมาอยู่ฝั่งนี้ได้กันไม่ได้ balance เดี๋ยวตกขอบกันหมดแล้วลูก อ่ะ
ใช่ตัวละคร
แนะนำตัวก่อนว่ายังไง
สวัสดีค่ะ Grace Harper ค่ะรับบทเป็นเจจิราพัฒน์ค่ะ ก็ในเรื่องนะคะก็เป็น เป็นนักแสดงแล้วก็เราก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้วความ ชีวิตของเราส่วนใหญ่ก็อยู่จะอยู่ที่ความรักจะอยู่ที่เขาเลย
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะหนิงหนิงมาริกาค่ะรับบทเป็นปรางค่ะก็ในเรื่องจะเป็นพี่สาวของปันค่ะหนิงรู้สึกว่าบทที่หนิงได้รับก็คือเป็นพี่สาวขี้สงสัย <laughs> ก็คือแบบ
เป็นโคนัน
เป็นคน
ใส่ใจ
คนนั้น
นั้นจะใส่ใจคนรอบข้างไปหมดเลยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหนิงว่าจะเป็นมุมมองแทนคนดูในระดับหนึ่งด้วยเหมือนเราจะคอยสงสัยให้คนดูคิดตามว่าเอ๊ะความสัมพันธ์ตรงนี้ไปถึงไหนแล้วประมาณนี้ค่ะแล้วก็อยากจะจัดการให้ทุกอย่างเป็นไปในแบบแผนที่เรียบร้อยในความคิดของตัวเองประมาณนี้ค่ะ
ใส่ใจ
อย่างในเรื่องคือเราต้องเป็นแฟนกันก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเป็น
มันยากไหมหรือว่ายังไง
ก็ยากไหมไม่ยาก
อืม ไม่ยากเลยค่ะ
จริงๆในนิยายอะค่ะไม่ค่อยมีเส้นเรื่องของเรามากนักแต่ว่าตัว ซีรีส์จริงเนี่ยก็มีการเขียนเส้นเรื่องเพิ่มขึ้นมาค่ะก็อยากให้เราติดตามนะคะว่าจะเป็นเรื่องอะไร
อย่างคู่เรามันเป็นรสชาติแบบไหน
คู่เราถ้าเป็นรสชาติเหรอคะ อ่ะมีหวานหวานอาจจะมีปนขมนิดน
นิดึนิดนิด
งนิดนึงนิดนึงใช่ค่ะ
เป็นคู่ที่จะมาสร้างสีสันค่ะใช่
อันนี้
แล้วก็เป็นคนที่สังเกตการณ์สองคนนี้ว่า
อ๋ออยากใส่ใจ
ใส่ใจใส่ใจหน่อย <laughs> เอ๊ยยังไงมีสอง
B1 B1 คิดเหมือนฉันไหม B ใช่
โคนันข้างบ้านนี่เอง
ตอนนั้นใช่
อันนี้คือเป็นยูริเรื่องแรกของเราสองคนเลยปะ
ใช่
ใช่ค่ะ
มันต้องปรับตัวยังไงบ้าง
ค่ะ โอ้ แอบ
ส่วนตัวเกรซเกรซแทบไม่ได้รู้สึกว่าต้องปรับตัวอะไรเลยแค่ทำการบ้านเรื่อง character แล้วก็เข้าคลาสเวิร์กช็อปแค่นั้นเลยค่ะไม่ได้รู้สึกว่าอุ้ยเราต้องปรับตัวเยอะหรือว่าเราเครียดหรือกดดันไม่เลยค่ะมีความสุขกับโปรเจกต์นี้มาก
ใช่ค่ะหนิงก็ไม่ได้ปรับตัวอะไรมากเพราะว่านี่ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกเหมือนกันใช่ค่ะเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ได้เล่นก็คือก็ทำการบ้านตัวละครอะไรแบบตามปกติเลยค่ะ
อืม
อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้ค่ะ cast ค่อนข้างตรงมากๆเลยทำให้เราไม่ได้ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ตัวเราเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะเราสองคนเหมือน character กี่เปอร์เซ็นต์
100%ค่ะอุ้ย
คืออยากใส่ใจ100% เหรอ
พูดอย่างนี้เลยนะใช่
ร้อยเปอร์ชอบค่ะ
แบบ ชอบยุ่งเรื่องคนอื่น
อยากใส่ใจ100% เหมือนกัน
ใช่อยากใส่ใจ100%เราแคร์คนอื่นมากๆเราก็เลยใส่ใจคนอื่นเยอะค่ะ
ก็คือออกมาแล้วก็เข้าบทได้เลย
เข้าหมด
เข้า
ถูก
เลย
ฉากเลยไม่ต้องหยิบบท
ต้องค่ะ ใช่คือมัวแต่สนใจเรื่องคนอื่นจนเรื่องของคู่เราก็
ใช่ค่ะ
ลืม
เอ้ย spoil ปะเนี่ย
ยังไม่ได้เล่าเลยลูก เออ อ่ะสุดท้ายแล้วฝากคู่เราให้ติดตามคู่เราว่ามันจะมีรสชาติยังไง
ค่ะก็อยากฝากเรื่องนี้นะคะก็พวกเราก็ตั้งใจกันมากๆเลยอยากให้ติดตามเส้นเรื่องของพวกเราด้วยอยากให้ลุ้นว่ามันจะเป็นไปในทางไหนละกันค่ะ
ผู้จัดสองคนอยู่ตรงกลางเลยครับฝากโปรเจกต์
กลับมาเลย อันนี้อีกหนึ่งคู่คู่สาม
ก็สำหรับโปรเจกต์
คู่สาม
คู่สามค่ะ
อันนี้อีกคู่หนึ่งค่ะ
เป็นคู่สาม
สามค่ะ
ก็สำหรับโปรเจกต์ของ Player นะคะ ก็ขอฝาก Heart Pop Studio ไว้ในอ้อมใจของแฟนๆทุกคนของพี่ๆสื่อทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube TikTok X หรือว่า Facebook Instagram ด้วยค่ะ Heart Pop Studio Search ได้เลยค่ะ ขึ้นค่ะ
นอกจากสองคู่นี้ก็ยังมีคนอื่นรายล้อมอีก
ใช่ค่ะนักแสดงเสริมรายล้อมก็ค่อนข้างน่าสนใจมาก
ค่ะ
เราจะได้ดูเมื่อไหร่ครับผม
ช่วงจริงๆก็จริงๆจริงจริง
อุ๊ยเราบอกได้เลยไหมเราบอกได้เลยไหม
เราบอกได้เราเป็นผู้จัดเราพูดอะไรก็ได้
ประมาณ ช่วงปลายปี <laughs> เป็นช่วงปลายปีค่ะช่วงเดือนตุลาจริงๆติดตามข่าวสารรายละเอียดทางเพจของ Heart Pop ก็ได้ค่ะแต่ว่าตุลาละค่ะ
ก็บอกแล้วนี่
บอกเดือนก็บอกแล้วเผื่อ
บอกแล้วนี่
ขาดวันที่อย่างเดียวครับขาดวันที่อย่างเดียว
วันที่อะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะเป็นช่วงเดือนค่ะขอบคุณมากค่
ขอบคุณมากค่
เกิดกล้องกลางค
ะขอบคุณ
ะ
รับผม
ค่ะ